เรามาเริ่มกัน จากที่ทำงาน ด้วยจักรยานไฟฟ้า ตัวนี้ ถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ มาเลิง เลยปตท.มาหน่อยนะครับ นี้ ก็ยังขับอยู่เลย ความเร็วก็ 34 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ก็ลดลงมาเรื่อยๆ เพราะแบตเริ่มลดลง ดูถนนนะครับ ถึงแล้ว ตึงดึง